ครับวันนี้ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาดูรถไฟนะครับขนสินค้านะครับ
ตัวยาวมากตัวยาวเอ้าไอ้หัวนี่มาไงอ่ะ
โอเคขบวนรถไฟนะครับ วันนี้เอาภาคหน่อยภาคหน่อย รถไฟขบวนขนสินค้านะครับ ที ที โอ นะครับผม ที ที โอ นะครับ อ่าขนปูนซีเมนต์นะครับ
คนอะไรน่ะ
ปูนซีเมนต์ครับลูก นะค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับพี่น้องครับ นะ อันนี้มาจอดที่สถานี นครราชสีมานะครับ มาจากการส่ง สินค้าที่อำเภอกาสักนะครับ สถานีกาสักนะครับพี่น้อง โอ้โหยาวพอสมควรครับ นะครับ เด็กๆนะครับ คนไหนชอบดูนะครับ มาดูได้นะครับ เวลาเก้าโมงครึ่งเกือบสี่โมงนะครับ มาดูได้เลยนะครับ ที่สถานีนครราชสีมานะครับผม สถานีรถไฟครับ สวัสดีครับ